สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะ เรามาส่องใจเขาดีกว่าค่ะว่า ตั้งแต่คบตั้งแต่คุยกันมาเนี่ยเขารู้สึกผิดหวังในตัวคุณบ้างหรือเปล่านะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆในแอปเขียวหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันสิคะว่า ตั้งแต่คบตั้งแต่คุยกันมาเนี่ย นะคะ เขารู้สึกผิดหวังในบางเรื่องของเราบ้างหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร Five of Cups ค่ะ Knight of Pentacles The Hierophant คุณเคยเจ็บปวด เสียใจมาก่อน คุณเคยผิดหวัง และเสียดายวันเวลาหรือว่าเสียดายความรู้สึก เสียดายสิ่งดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นที่ผ่านมาในอดีตนะคะ นะ จนคุณน่ะบอกตัวเองว่าเฮ้ย ไม่มีรักก็ไม่ตาย ไม่มีรักก็อยู่คนเดียวได้ ฉันไม่ซีเรียส ฉันอยู่กับงาน ฉันอยู่กับเงิน ฉันก็อยู่ของฉันได้ คุณคิดแบบนี้ แล้วเหมือนกับว่า คุณได้สัญญากับตัวเองว่า ถ้าไม่สามารถที่เจอรักที่ดีได้ ก็ไม่เอามาแล้ว นะคะ นะ คือ คือคุณโฟกัสอะ คุณโฟกัสในตัวเองอะ ที่ผ่านมาคุณโฟกัสในตัวเองมากๆนะคะ นะ แล้วเมื่อเจอเขาแล้วล่ะ คุณเป็นอย่างไร The Star มันเหมือนจุดประกายความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ King of Wands ค่ะ The Fool เมื่อคุณได้เจอเขาอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขามาจุดประกายความหวังความฝันลึกๆที่คุณฝังกลบมันไปแล้วอ่ะนะ ให้มันตื่นขึ้นมาอีกนะ คุณเกิดมีความหวัง มี มี เขาเรียกว่าอะไร มีความฝันใน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเฝ้ามองนะ เฝ้ามอง เฝ้ามองหาจุดบอดหรือว่าจุดที่มันแบบ มันไม่ work สำหรับเราอ่ะ เออ คุณพยายามมองหาในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็พยายามทำทุกวิถีทาง หรือว่าพยายามจะค้นหาว่า เฮ้ย ทำยังไงให้มัน work ทำยังไงให้มันแบบไปได้ยาวๆนะคะ แต่คุณก็ยังรักอิสระอยู่นะ คุณยังรักอิสระอยู่ ยังพอใจในการที่เป็นตัวของตัวเองอยู่นะ หรือถ้ามองอีกมุมนึง คุณอาจจะแบบ เฮ้ย อ่ะ อีกสักครั้งหนึ่ง ขอลองเจ็บอีกสักครั้งหนึ่ง ลองให้ใจตัวเองมันได้ทำงานอีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากที่แบบให้สัญญิงสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่า เฮ้ย ก็ไม่มีรักก็ไม่ตาย อะไรประมาณนี้นะคะ อืม พลังงานที่เห็นนะคะ ก็จะมีธาตุน้ำนะคะ ธาตุดิน และธาตุไฟจ้า อ่ะธาตุลมก็มีจ้ะธาตุลม ทีนี้มาดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่งนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ The Empress Six of Swords Four of Wands Queen of Cups The Moon และขออีกใบ Strength โดยหลักแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นคนที่พ่อเป็นเป็นเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะหรือว่าคนคนนี้มันมี เอ่อมันมีลักษณะของความเป็นพ่อความเป็นแม่ได้ดี มีสัญชาตญาณความเป็นพ่อความเป็นแม่ แล้วเป็นคนที่แบบ เอ่อสามารถมอบความรักได้โดยที่แบบไม่มีวันหมดอ่ะ เออ แล้วคนคนนี้ เป็นคนที่จะเข้ามานะ จะเข้ามาคลี่คลาย จะเข้ามาแก้ปมปัญหาในใจให้กับคุณนะเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณ เขาเขาพร้อมที่จะ ลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ เมื่อเขาได้เจอคนแล้วเนี่ย คุณแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ตัวของเขานะคะ นะ เขาค่อนข้างที่จะวิตกกังวล กลัวเหมือนกันนะ กลัวเหมือนกัน กลัว กลัวความกังวลเหมือนกัน เขาเลยพยายามที่จะพยายามคุมเกมในความสัมพันธ์ หรือพยายามที่จะ ไม่คิดอะไรมาก นะคะ หรือว่าไม่อยากจะฟุ้งซ่าน เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่ฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมาก เขาไม่ต้องการที่จะคิดมาก แต่ว่าเอาจริงๆลึกๆเขาก็คิดเยอะ คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ กลัว กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการเจ็บนะคะ มันอาจจะเป็นแบบ ในเมื่อเขาคิดที่อยากจะลงหลักปักฐานกับคุณแล้วอ่ะเขาอาจจะแบบมีความกังวลค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไม่อาจจะปล่อยผ่านไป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 สักอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นะคะ แล้วแบบเขาได้มอบหัวใจให้กับคุณแล้วนะ หัวใจเขาเอาเอามาวางไว้บนมือคุณแล้วเรียบร้อย แล้วไพ่กระเด็นออกมาจ้ะ คุณมีพลังงานความเป็นคู่ Two of Cups คุณสองคนนะ จิตใจตรงกัน จิตใจค่อนข้างที่จะตรงกัน คิดถึงกันมีความห่วงใยห่วงหาอาทรกัน อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะว่า อ่ะ ตั้งแต่คบกันมาเนี่ย เขามีความผิดหวังอะไรในตัวคุณบ้างหรือเปล่านะคะ Five of Wands Page of Wands The Emperor Four of Pentacles Six of Wands ค่ะ ถามว่ามีไหมมีค่ะ มีผิดหวังในบางเรื่อง แต่เขาบอกเขาบอกว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย โอเค บางทีคุณอะมีการเถียงกัน มีการดีเบตกัน มีการแบบความคิดหรือ attitude มันอาจจะไม่ตรงกันในบางเรื่อง มันก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง เถียงกันบ้าง แต่เขามองว่า มันเริ่มต้นกันได้ มันเรียนรู้กันได้นะคะ มาศึกษากันใหม่ได้ เพราะเขามีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงกับคุณนะคะ ส่วนไอ้เรื่องความผิดหวัง หรือว่าความเสียการเสียความรู้สึกเขาเก็บ เขาเก็บมันไว้ เขาเขาเขา เขามองว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง จะต้องมาพูดให้คุณเสียใจ นะ เขาเก็บมันไว้นะคะ และเขาก็ยังแบบยังแสดงออกอะยังแสดงออกว่าเขายังมั่นคงกับคุณนะคะ และบอกได้เลยว่า เขาก็ต้องการเอาจะเอาชนะใจคุณ คุณก็ต้องการจะเอาชนะใจเขา และคุณกับเขามันมีพลังงานความเป็นคู่กันจริงๆนะคะ แล้วมันมีความมั่นคงในเรื่องความรู้สึก และมีพลังงานความเป็นคู่ด้วยนะคะ พลังงานของคุณกับเขานะคะ มันมีพลังงานของความเป็นคู่กันด้วยนะคะ The Empress The Emperor ดูเหมือนกับว่าไม่มีใครเอาคุณอยู่ ได้เท่าเขา แล้วก็ไม่มีใครเอาเขาอยู่ได้เท่าคุณด้วย เพราะฉะนั้น ถามว่ามันมีผิดหวังในบางเรื่องไหมมีค่ะ มีมีผิดหวังในบางเรื่องที่นิสัยอาจจะไม่ตรงกันหรืออะไร แต่เขาพร้อมที่จะเรียนรู้นะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับ นะ ด้วยความที่ว่าความรู้สึกของเขากับคุณค่อนข้างที่จะมั่นคง มีพลังงานความเป็นคู่ล้านเปอร์เซ็นต์ไพ่ใบไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่ใบใต้สำรับนะคะ พลังงานความเป็นคู่ หนึ่ง พลังงานความเป็นคู่ เออผิดใบ พลังงานความเป็นคู่สองนะคะ และพลังงานความเป็นคู่สาม triple ค่ะ triple soulmate นะ เพราะฉะนั้นรักษาความรักครั้งนี้ให้ดีนะคะ ดูแลกันให้ดี อะไรที่ มันไม่ถูกใจกันให้คุยกันนะคะ สิ่งที่เขาไม่ชอบ สิ่งที่เราไม่ชอบคุยกันค่ะนะ คุยกันดีๆ แล้วปรับเข้าหากันนะ เพราะว่าต่างคนเนี่ยเท่าที่ดูไพ่มาต่างคนต่างพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน ถึงแม้ว่าจะมีแบบลึกๆที่ไม่อยากปรับ แต่ว่าคุณกับเขามันจิตใจกันมั่นมั่นมั่นคงกันมากจนถึงขั้นที่ว่า เฮ้ยฉันพร้อมว่ะ ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากเมนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ น้อมรับคำทำนายกันไปด้วยนะคะ เพื่อให้พลังงานของเรา เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทะลุร้อยไปเลยนะคะ เอาล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ